ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับเดี๋ยวผมมีแต่เอ็มเกมเมอร์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับใน วันนี้เราจะมา เล่น map อะไรกันดีไหม ถามว่าถ้าเล่นแบบนี้เนี่ย ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ ถามว่าทำไมถึงผมไม่อยากจะพูด แบบนี้แม่งโหครับท่านผู้ชมครับมันแบบ เกรียนมาก มีธนูให้ยิงด้วยนะครับ โอเคครับ ดูนะครับ นี่ผมจะยิงตัวเองโอ้ โอ้ เดี๋ยวมันยิงตัวเองได้ด้วยนะ โอ้ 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 เบียดละ ครับ งั้นผมก็ เดี๋ยวผมจะหยิบของก่อนแล้วกันนะ เอาชุดเกราะมา เลยครับ หยิบไปเลย จะเต็มอยู่แล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวค่อยลงมาเก็บ ก็แบบนี้นะครับ สามารถโหลดได้ทางMCPE Master นะครับเป็นชื่อโปรแกรมนะครับ ก็ เป็นจะมี texture ให้โหลดด้วยนะครับ skin ก็มี mod ก็มีนะครับ ก็ไปโหลดเอากันนะไปโหลดดูกันเองแล้วกันนะครับ ไม่เล่นแล้วแบบนี้นะครับโอ้ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะ อัพเพลงให้นะครับเฮ้ย ดูอยู่ตรงนี้ได้ยังไง โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีเพลงแทรกซ้อนเข้ามาด้วยนะครับ โอเคครับนอนนอนนอน ถามว่าถ้าตื่นไปเนี่ยจะทำอะไร งั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยแล้วกันนะครับ ผมจะตกแต่งให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ซะ อันนี้นะครับก็ความจริงจะเล่นกับพี่นะครับก็ ถามว่าทำไมถึงมาเล่นคนเดียวนะครับ ก็เพราะว่า จะได้เล่นกับพี่ก็ ไม่ใช่ ว่าจะได้เล่น อะไรนะ ไม่ใช่ว่าจะได้เล่น กันมาพบปะเจอกันทุกครั้งนะครับ อยู่คนละบ้านกันนะจ๊ะ โอเคครับท่านผู้ชมนะเสียงแม่ผมนะครับ บางครั้งแม่จะบ่นนิดนึงนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ
บอกให้ซื้อ เป๊ปซี่แม่กินแม่กินหน่อยดิ
โอเคครับ
โอเคนะ
แป๊บนึงนะ
โอเคนะ
รู้แล้วรู้แล้วมาเดี๋ยวไปซื้อให้แต่ว่ารอก่อน โอเค ท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวไปซื้อให้นะมะ รอก่อน ครับท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยว ทำไมไม่ขึ้น โอเคครับถ้าเอ้ยช่างมัน งั้นเรามาสร้างกันเลยแล้วกันนะ งั้นเดี๋ยวผมจะใช้ เอาหินมาก่อนแล้วกันนะ ผมจะทำเป็นที่กั้นนะครับ คงต้องใช้เวลานานในการสร้างนะครับ ถ้าจะสร้างรอบบ้านเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อีกหลายวันกว่าจะได้เล่นกับพี่นะครับ ก็ยังมีเวลาสร้างนะครับ แม่เดี๋ยวช่วยไลน์คุยกับแม่โอนะแม่ว่าจะนัดกันวันไหนนะแม่
เนี่ยคุยกันอยู่เนี่ย
ฮะ เรื่องอะไรอะมะ เรื่องอะไรมะ คุยกันเรื่องอะไรมะ คุยกันเรื่องอะไรมะ
กินข้าวยังมันไข้อยู่เลย
โอเคครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะได้เล่น ด้วยหรือเปล่า ครับก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ ก็ถามว่าตรงนี้ใช่แมปหรือเปล่าพี่ถ้าสมมุติว่าใครจะถามนะว่าตรงนี้ใช่แมปหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมไม่ โหลดแมปมานะครับอันนี้เล่นเองนะครับเอ้ยสร้างเองนะครับ ใช้เกมโหมดสร้าง <laughs> ถ้าสร้างขนาดนี้อ่ะ1 วันคงไม่เสร็จหรอกถ้าใช้ เกมโหมด0อ่ะ ช่องแคบมระกาไม่ใช่ <laughs> พูดตามพี่แป้ง ไม่ใช่ละ โอเค เราก็ต่อกันไป ทำกันต่อนะครับ ผมจะทำตรงเนี้ยแค่ แถวบ้านผมนะครับ ไม่ทำเยอะเพราะขี้เกียจ ตอนแรกกะจะสร้างเป็นเมืองนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาหลายวันอยู่ ก็เลยไม่สร้างละ ขี้เกียจนะครับ ก็ไม่มีดี ก็มีคนมาเล่นด้วยอยู่นะครับ 2 คนเดียวนะครับ มีคนมาเล่นด้วยแค่คนเดียวนะครับ เป็นพี่ผมนะครับ ก็ที่กล่าวไปนะ พี่ต้นข้าวนั่นเอง นะครับ โอเค โอเค จะไม่สร้างที่กั้นแบบหรูหราอลังการนะครับ ธรรมดาก็พอนะครับ ปิดแค่2นี่ก็ กัน monster เข้าได้เลยนะครับ แต่ว่าเล่นแบบ peaceful จะไปห่วงบ้าอะไรล่ะ แต่ว่าที่ต้องห่วงก็คือเนี่ย ตรงแถวๆนี้ไม่ได้ปักทอสเลย แทบไม่ได้ปักทอสเลยนะครับ นั่นแหละน่าห่วง ถ้าจะเล่นแบบ หมุดยากนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าภาคนี้นะเขาจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็ถ้าดังไปถ้ามันมีเสียงอะไร รบกวนนี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เช่นเสียงที่มันดังกิ๊กกิ๊กเนี่ย มันจะชอบดังเวลาวางบล็อกนะถ้าจำได้ แต่ก็ถ้ามันมีเสียงเนี่ยจะ ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ไม่ต้องสนใจนะจ๊ะ
จะกินน้ำอ่ะ
เฮ้ย รอกันสิแม่
ไม่เอาอ่ะไม่รอ
ดูแล้วเดี๋ยวไปซื้อให้แบบนึง ถ้าไม่หยุดร้องไม่ไปซื้อให้นะ
กระดาษ เร็วหน่อยดิ
เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ นี่แหละแม่ผมนะ
อะไรเนี่ยแหละอะไร
ก็ <laughs> นี่ก็แหละ นี่แหละ บางวันแม่ก็อยากกินนะครับ ผมไปซื้อให้ตลอดเลยอ่ะ
อ๋อถ้าคุณไปซื้อให้แมวที่ไหน แมว
แม่
แมว
เสียค่า โอเค งั้นก็ผมแค่มาสร้าง กำแพงให้ดูนะครับ เพราะว่า ถ้ามันเกิน 15 นาทีเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ ทำไม่ได้ เดี๋ยวมันจะอัพไม่ได้นะครับ โอเคนะท่านผู้ชมงั้นผมก็ต้องขอลา โอ๊ย
อ้าว
โอ้ย
มาสวัสดีครับท่านผู้ชมเด็ก เอา
โอเคครับท่านผู้ชม ก็งั้นผมก็ต้องขอจบคลิปเท่านี้นะครับ <laughs> เมื่อกี้
เราไปซื้อ
ถ้าโอโทรมานะเป็น
จะกินอ่ะ
งั้นไม่ต้องกินถ้าไม่เลิกร้องไห้
เอาตัวไหนอ่ะ
รอก่อนเดี๋ยวโอเคนะท่านผู้ชมงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ